มึงช่วยดูด้วยนะอย่าให้ลูกค้าคนไหนมาทำลุ่มล่ามกับเมียกูกูฝากด้วย
นี่กูถามจริงๆเหอะมึงไปรักกับรดาตอนไหนวะ แล้วคนอย่างมึงเนี่ยไม่น่าจะแต่งงานง่ายๆแถมแต่งงานง่ายๆเงียบๆซะด้วย กูว่ามันต้องมีเงื่อนงำ
เงื่อนงำอะไรวะมึงพูดเหมือนเป็นคดีฆาตกรรมอ่ะนี่มึงจะบ้าไหมเนี่ย
กูพูดจริงมึงไม่ต้องมาเฉยเลย ก็ตอนแรกมึงให้รดาลาออกเสร็จปั๊บมึงก็ให้เขากลับมาทำงานที่บริษัทกูเหมือนเดิม มันจะไม่มีเงื่อนงำได้ไงวะ
ก็เพราะเวลากูไปทำงานนะกูไม่อยู่ทั้งวันเขาอยู่บ้านคนเดียวมันก็เบื่อไง
อ๋อนี่มึงอย่าบอกนะว่ามีปัญหาแม่ผัวลูกสะใภ้อ่ะ
มันก็ทำนองนั่นแหละ เฮ้ยนี่ นอกจากลูกค้าแล้วอ่ะ ตัวมึงเองด้วยนะ ห้ามมาเจาะแจ๊ะเกาะแกะกะละดา เข้าใจ
เออ
ฝากด้วยนะเพื่อนกูไปทำงานละ
ตั้งแต่มีเมียดูเป็นผู้เป็นคนขึ้นนะมึงรู้จักทำการทำงานบ้าง ทุกเที่ยวแต่เที่ยว อ้าวคุณรดา ยังไม่กลับเหรอครับ รอเจ้าวัดมารับหรือเปล่า
ฉันกลับเองค่ะ
อ๋อถ้างั้นกลับกับผมไหมครับพอดีผมจะเข้าไปหาเจ้าวัดด้วย
เชิญคุณธนภูมินะคะพอดีว่าวันนี้ฉันมีธุระต่อ
ถ้าอย่างนั้นผมไปส่งไหมครับ เจ้าวัดมันก็ฝากฝังผมนะครับให้ดูแลคุณอย่างดีเลยอ่ะ ว่าแต่คุณจะไปไหนล่ะครับ
จะไปโรงพยาบาลค่ะ
ไม่มีเวลาก็ไม่ต้องมาเยี่ยมก็ได้นะ นี่มึงคงทำงานมากขึ้นละสิ แล้วมันเท่าไหร่กันละไอ้ค่าหมอเนี่ย
เอาเถอะนะแม่ แม่ไม่ต้องรู้หรอก เอาเป็นว่าแม่พักผ่อนเยอะๆ แล้วก็กินให้เยอะๆด้วยนะถ้าแม่อยากได้อะไรอ่ะแม่ก็บอกนาย ก็บอกพ่อเขาอ่ะ ฉันฝากเงินไว้ให้เขาแล้ว นี่เขาหายไปไหนอ่ะ
มันคงออกไปหาอะไรกินละมั้ง ไม่ต้องฝากไว้หรอก กูกินของโรงพยาบาลได้แล้ว แล้วบอกหมอให้กูด้วยว่ากูหายแล้วให้กูออกไปจากที่นี่สักที มึงก็กลับไปได้แล้วกูจะนอน
โอ้แม่ ฉันอุตส่าห์มาเยี่ยมแม่แม่จะไม่คุยกับฉันเลยสักนิดหรอ
คุยหาคุยเหวอะไรนักหนาวะกูง่วง ถ้าแกรู้ว่าฉันไม่ใช่แม่แท้ๆของแก แกยังจะเป็นห่วง และดูแลฉันอย่างดีแบบนี้ไหมล่ะดา